กลุ่มที่ หนึ่ง งบประหยัดคุ้มค่าทุกบาท เรามาเริ่มกันที่สเปคที่คนถามหามากที่สุดงบประหยัดแต่สเปคโดนใจ อันดับที่ สิบห้า Redmi สิบสี่ ซี ที่สุดของความคุ้ม นี่คือมือถือที่พิสูจน์ว่าของดีไม่จำเป็นต้องแพง ราคาโปรแค่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุณได้จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ที่ลื่นตาแตก กล้อง ห้าสิบ ล้าน และแบตสุดอึด ใครมีงบจำกัดแต่อยากได้สเปคเทพ ตัวนี้คือคำตอบ อันดับที่ สิบสี่ vivo วาย สองเก้า มือถือราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่ให้จอสวยคมชัด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เหมือนกัน พร้อมดีไซน์ที่ดูแพงเกินราคา และกล้อง ห้าสิบ ล้านที่ไว้ใจได้ เป็นอีกรุ่นที่ครบเครื่องในงบไม่เกิน หกพัน